คุณต้นสุประโชค
ขอสักเลย
งดงานแล้ววันนี้คุณต้นสุประโชคคือใครอ่ะ
ลิเก
แกเป็นลิเก
เป็นลิเกใช่
งดงานแล้ววันนี้ตุยแล้วเดือดร้อนข้าพเจ้าไม่ขอน้อมส่งนะ
ไอ้นี่ประมาณประชดประชัน
ไม่น้อมส่งไม่เป็นไรไงเขาจะมีคณะลิเกคณะอื่นที่เขาแบบว่า
แต่จะมีคนเขาจ้างคุณหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่มันมีคณะลิเกหลายคณะกับคณะหมอลำหลายคณะที่บอกว่าเอาละเราแต่งกายสุภาพมานะเรายังร้องรำทำเพลงเหมือนเดิมแต่ว่า1 นาทีแรก
อ๋อ
เราขอแบบถวายความอาลัย
ใช่เดี๋ยวเขาออก
ใช่ไหม
Facebook มาแก้ตัวนะฮะ
เอาว่าเขาไม่ได้มาแก้ตัวเว้ย
เขาบอกว่าอย่างนี้ แก้ตัวใช้คำว่าแก้ตัวเลย ผมต้นสุประโชคผมไม่ได้ออกมาแก้ตัวแต่ประการใดในส่วนของผมที่โพสต์ในวันนั้นผมผิดที่โพสต์เพราะเกิดอารมณ์ชั่ววูบและขาดสติ โพสต์ไปแค่15นาทีผมก็ลบเพราะตั้งสติได้เหตุเพราะวันนั้นเป็นวันที่มีงานแสดงเช้าวันนั้นทุกคนต้องใจที่จะไปแสดงตามที่เจ้าภาพจ้างไว้ทั้งอุปกรณ์แสงสีเสียงอีกทั้งภายในงานยังมีพ่อค้าแม่ค้าซึ่งลงทุนซื้อของตั้งร้านกันเต็มสถานที่แล้วอยู่ๆทางผู้รับงานทักมาบอกว่างานงดทางเจ้าภาพท่านจะให้เล่นแต่ทางผู้ว่าราชการลงมาสั่งให้งดผมสงสารคนที่เขาลงทุนลงแรงไปแล้วใครจะรับผิดชอบได้ผมจึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบโพสต์ในสิ่งที่ไม่ควรโพสต์ไปหลังจากนั้น15นาทีผมก็ลบแต่ที่เป็นประเด็นคือคนที่ก๊อปของผมไปลงแล้วแห่แชร์ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตด่าสาดเสียเทเสียกันไปต่างๆนานาทั้งที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนำรูปผมไปลงทำให้เกิดความเสียหายโดยไม่ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งนี้เป็นเพราะขาดสติไปถึงโพสต์ตั้งสติได้จึงลบผมไม่ได้ดูหมิ่นหรือไม่เคารพสถาบันแต่อย่างใดแต่ยอมรับเรื่องขาดสติในการโพสต์ไม่ใช่กลัวกระแสวิจารณ์แต่อย่างใดครับเหตุผลที่อยากให้ฟังแฮชแท็กมุมต่างมองต่างมุมแฮชแท็กเพราะเป็นห่วงหลายคนอ่ะท่านผู้ชมคิดเองนะครับ
แบบว่าฉันจะฟ้องอ่ะทำนองว่าฉันจะฟ้องอ่ะฉันขาดสติไป15 นาที
โอ้ยสติมันต้องอยู่กับตัวสิน้องเอ้ยขาดสติแปลว่าไม่มีสตินะครับมันก็จะทำอะไรที่มันผิดพลาดได้นะครับ
เอ อ เพราะเราไม่ใช่อมรัตน์